เตรียมตำน้ำพริกครับผมนี่พริกขั่วเรียบร้อยพี่น้องอันนี้ก็ กระเทียมหัวหอมครับผมหัว นี่คือปลาทูครับผม เราย่างเอาแกะเอาแต่เนื้อ แกะเอาแต่เนื้อครับผม แกะไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ตำป่นปลาทูพี่น้องเนาะ อ้าวเสร็จเรียบร้อยน้ำปลาร้าครับผม อ่ะก็ เป็นแขนนะพี่น้องนะ
เอาไหม
อีกน้อยนึง ป่นปลาทูเป็นน้ำปลาร้าแล้วพี่น้อง อีกนิดนึงสิ มันจะ เหนียวเกินไป โอเค อันนี้คือหอมครับผมนี่ ต้นหอม ที่เขา เด็ดไปละใส่ต้นหอมน้ำ เดี๋ยวเขาก็ปรุงครับผมเสร็จเรียบร้อยพี่น้อง ป่นปลาทูเฮา เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง มากินข้าวกับป่นปลาทูน้ำกันเด้อบาททีนี่ อาหารของเฮาเรียบร้อยพี่น้องป่นปลาทู อาหารบ้านๆเฮาอีกแหละง่ายๆครับผมทานง่ายๆกินง่ายๆอันนี้ก็ ต้ม ต้มเครื่องในเนาะต้มยำครับผมต้มยำเครื่องในไก่ อันนี้มีทอดมันน้ำพี่น้องเลยมีทอดมันครับผม นี่ก็ผักกันจองย่างไปกินครับป่นปลาทู ไอ้ที่ว่างเนี่ยคือใบชะพลูครับผมทานได้หมดทุกอย่างแหละพี่น้อง ผักสวนหลังบ้าน เสร็จเรียบร้อยก็มีน้ำมะพร้าวอ่อนครับผมนี่ นี่แหละครับผม มาทานข้าวหลังบ้านเหมือนเดิมพี่น้อง